สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สำรับเดียวเลยในการทำนายนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูภาพรวมนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก ส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมาเปิดความรักให้ล้วนๆเลยสำหรับคนที่กำลังรอคอยคู่อยู่นะคะ หรือว่ามีปัญหากับชีวิตคู่อยู่ โอเค ขอห้าใบแรกก่อนนะคะ ใบแรกขึ้นมา โอ้โห ได้ Wheel of Fortune ตั้งแต่ใบแรกเลยชาวพิจิก ไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ของสำรับขึ้นมา มีหลายความหมายมาก แล้วคุณได้ไพ่ Victory นะคะ ชัยชนะ Temperance ก็ขึ้น โห ไพ่ Major โอ้ แล้วคุณได้ The Sun ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดีกว่าทุกลัคนาราศีเลย อลิสยังจับไม่หมดนะ แต่ชาวพิจิกแบบได้ Major มาติดๆกันแล้วดีมากๆ โอ้โห แล้ว The World ก็ขึ้นมา ด้านเด่นทุกด้านเลยนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักเนี่ยขึ้นมาหมดเลยนะ แต่ว่าดวงพื้นฐานดวงแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ เพื่อนๆนะ ไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่ง เรามาดูกันตั้งแต่ไพ่ใบแรกก่อน ไพ่ใบเนี้ย Wheel of Fortune นะ ถ้าเป็นด้านความรักนะ มีเกณฑ์ได้พบคู่บุญคู่วาสนาเนี่ย ไพ่ใบนี้นะ คือโชคชะตาฟ้ากำหนดนะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย The World ขึ้นมา เป็นไพ่ความรักที่สุขสมหวังนะ ส่วนใหญ่ใครจับได้ไพ่ใบนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางต่างประเทศ เนื่องจากสามีหรือว่าภรรยาย้ายตามครอบครัวนะ ไปอยู่ถาวร หรือได้ความรักที่สุขสมหวังมากๆนะคะ มีความสุขกายสบายใจ ไพ่ใบนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นไพ่แต่งงานใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ ส่วนใหญ่คนจับได้ไพ่ใบนี้นะ จะไม่มีงานพิธี คืออยู่การแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Sun ขึ้นมา โอ้โห คนนี้ ถ้าเนื้อคู่คนนี้เข้ามานะ นำแสงสว่างมาสู่คุณนะ เป็นไพ่ของคนดวงเฮงนะ คนที่เข้ามานะ จะเด่นในทุกๆด้านก็ได้นะคะ ทำงานเก่ง ถ้าไม่ทำงานเก่งก็เรียนเก่ง ถ้าไม่เรียนเก่งก็หน้าตาดีจัดมากๆนะคะ สวยหล่อแบบนายแบบ แบบนี้ก็ได้ หรือว่านางแบบ หรือว่าเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จฐานะการเงินที่ดีก็ได้นะ ไพ่ใบนี้ขอวกกลับมาที่ Wheel of Fortune ไพ่เกี่ยวกับโชคลาภเด่นมากๆเลย ไพ่ใบเนี้ยคือมีไพ่ดาวพระพฤหัสนะเพื่อนๆ ภาพรวมที่มันขึ้นมาเนี่ยนะ ดาวที่มีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีพิจิกนะ อันนี้ราศีพิจิกนะคะ สกอร์เปียนเนี่ย ก็ยังเป็นดาวพระพฤหัสเนี่ย แล้วก็ยังเป็นดาวมฤตยู คือการเปลี่ยนแปลงอยู่ดี เพราะว่าไพ่ Temperance เนี่ย ปีนี้อลิจับชาวพิจิกนะ จะได้เด่นๆเลยนะ คือ Temperance เนี่ย กับ Wheel of Fortune เดี๋ยวจะดูมี Hermit กับ Chariot ขึ้นมาหรือเปล่าเกี่ยวกับด้านต่างประเทศขึ้นมานะ แต่ว่ามีไพ่ The World เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยมีอิทธิพลมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นดาวดวงใหญ่ ดาวดวงใหญ่ๆมากๆเนี่ยกว่ามันจะย้ายลัคนาราศีทีเนี่ยใช้เวลาปีหนึ่ง อย่างดาวพระพฤหัสเนี่ยนะคะหนึ่งปี ดาวมฤตยูเจ็ดปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเนี้ยยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ของโชคนะคะ โชคลาภนะ ได้เงินมาแบบฟลุกๆก็ได้นะคะ หรือว่าทรัพย์สินอะไรที่มันใหญ่ๆ การขายที่นะคะ ขายบ้านขายรถขายอะไรเนี่ย แล้วก่อนหน้านี้ถ้าคุณประกาศขายอยู่นะ แล้วไม่มีคนมาซื้อมาติดต่อสักที คุณมีเกณฑ์นะคะ หรือว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับการได้รับมรดกก็ได้นะคะ เด่นมากๆเลย ไพ่ใบที่สองขึ้นมา ไพ่ Victory ค่ะ ชัยชนะเหนืออุปสรรคนะ มันจะไม่ง่าย มันจะต้องมีการอดทนต่อสู้ฝ่าฟัน เมื่ออย่างนั้นดาบมันไม่ขึ้น มันต้องมีการจับดาบแล้วต่อสู้ออกไปรบนะ แต่ว่าถามว่าประสบความสำเร็จไหม ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ใบที่สามขึ้นมา ไพ่ Temperance ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆของชีวิต จุด turning point ใหญ่ของชีวิต เวลาที่ดาวมฤตยูเนี่ยเข้ามาเล็งลัคนาราศีไหน เล็งคือประจันหน้านะเพื่อนๆ หรือว่ากุมลัคนาราศีไหน ยังไงมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ใหญ่ก็เล็กนะคะ หรือบางด้านหรือว่าทุกๆด้านเลยของชีวิตเนี่ย ไพ่ใบนี้เด่นมากๆ เรื่องการย้ายถิ่นฐานจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนสังคม การเปลี่ยนเพื่อน การเปลี่ยนครอบครัว การได้รับทรัพย์สินอะไรใหญ่ๆก็ได้ เพราะว่ามีไพ่เนี่ย Wheel of Fortune ขึ้นมา แต่อลิสเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะจะดีแน่นอนกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เพราะไพ่เนี่ยมันดี ยิ่งมีไพ่โอ้โห Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมา แล้ว The Sun ขึ้นมา แล้วก็ The World ขึ้นมาอีก สามไพ่นี้นะ ปังที่สุดแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยดีแน่นอน แต่อลิสขออธิบายอย่างนี้นะ แต่ละพื้นฐานดวงแต่ละคนของชาวพิจิกอะจะแตกต่างกันออกไป แล้วไพ่ใบที่สี่ขึ้นมา The Sun โอ้โห ไพ่ใบนี้นะ คือแสงสว่าง ถ้าก่อนหน้านี้ชาวพิจิกรู้สึกว่าชีวิตมันมืดมนหมดหนทางนะคะ ไม่หาทางออกไม่เจอเอาอย่างนี้นะ แสงสว่างมาแล้ว เป็นไพ่ของคนดวงเฮงเนี่ยอันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยปังทุกด้านเลยนะ การงานการเงินแล้วก็ความรักก็ได้ ส่วนไพ่ The World อลิสพูดไปแล้ว เด่นมากๆ เรื่องการย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศ หรือว่าทำงานอะไรที่มีชาวต่างชาติเป็นคนเกี่ยวข้องก็ได้ หรือการมีชีวิตรักที่สุขสมหวังก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของการมีบุตรตั้งครรภ์ได้เช่นกัน อลิสขออีกห้าใบให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาค่ะ การมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ เราเป็นไพ่หกเหรียญ โอ้โห ได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์นะคะ แล้วเป็นไพ่ควีนถือถ้วยขึ้นมา การมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากขึ้น โอ้โห แล้วคุณได้สิบถ้วย แล้วไพ่ The Hermit ขึ้นมา ขึ้นมาจนได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก The Hermit นี่นะ โอเค เรามาดูกันที่ไพ่เจ็ดถ้วยก่อนนะ เจ็ดถ้วยเนี่ย เกี่ยวกับการมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ มีหลายความหมายเอาจริงๆไพ่ใบนี้นะ การมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ดึงดูดเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งจะพูดอีกความหมายหนึ่งนะ ซึ่งเป็นความหมายที่ไม่ดีคือ ชาวพิจิกอ่ะอาจจะเคยถูกแบบ อกหักรักซ้อนนะคะ มีมือที่สามมาก่อนก็ได้ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมักจะเข้ามาแบบฉาบฉวยนะ คือมาเร็วไปเร็วนะคะ มีคนมาจีบเยอะก็จริง แต่ว่าส่วนใหญ่อะเป็นความรักที่เข้ามาแล้วไปเร็ว เป็นความรักที่หลงไหลมากกว่าหลงรักนะ เจ็ดถ้วยขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาชาวพิจิกอะมีอยู่แล้ว เพราะชาวพิจิกเป็นคนที่มีเสน่ห์มากกว่าลัคนาราศีอื่นๆ ถ้าเปรียบเทียบกัน แต่ว่าคุณต้องเลือกดูให้ดีนะคะ ไพ่ใบที่สองขึ้นมา หกเหรียญ ไพ่ใบนี้เด่นมากเลย เรื่องเรื่องการได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์จะมีอยู่สามใบนะ จะมีสิบเหรียญ จะมีราชาถือเหรียญนะคะ เราก็หกเหรียญเนี่ยขึ้นมา คนโสดชาวพิจิก คุณมีเกณฑ์นี่นะ ได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์นะ แล้วยิ่ง The Sun ขึ้นมาอีกนะคะ เข้ามา support เกื้อหนุนนะ The Sun ดีมากๆ ถ้าเปิดเกี่ยวกับความรัก แล้วยิ่ง The World อีกนะ แล้วไพ่ใบที่สามขึ้นมา Queen ถือถ้วย คุณมีความสุขกับชีวิต คุณจะสบายใจมากขึ้น ชิลมากขึ้นนะ จากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพราะมันขึ้นมาข้างใต้เนี่ย Temperance การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งการพบรัก หรือว่าการได้คู่รักเนี่ย ทำให้คุณสุขกายสบายใจ ควีนถือถ้วยเป็นคนชิลๆ สบายๆ รีแลกซ์นะคะ ไม่ค่อยมีความทุกข์อะไรมากกับชีวิต แล้วไพ่สิบถ้วยก็ขึ้นมา โอ้โห เราขึ้นมาข้างใต้ The Sun คือการมีความสุขกับชีวิตน่ะ อลิสขอตีความอย่างนี้นะ มันไม่ได้จำเป็นต้องได้คู่แล้วมีความสุขเสมอไปนะคะ เพราะอะไร The Hermit มันตามมา ไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนโสดนะ เพื่อนๆที่แท้ทรูเลย เอาจริงๆ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย คือคนที่อยู่กับตัวเองได้ มีความสุขกับตัวเอง ใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจจากความรักที่มันเจ็บปวดมาก่อนหน้านี้ หรือมีการอกหักกันเกิดขึ้น แล้วตอนนี้อยู่เป็นโสด แบบอยู่แบบสันโดษ แล้วก็มีความเข้าใจชีวิตนะ แล้วมีความสุขกับตัวเองเนี่ย แบบสิบถ้วยขึ้นมา ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ เป็นคนไม่ใจร้อนกับความรัก ไพ่ใบนี้มีชาวกันเป็นชาวประจำลัคนาราศีนะคะ เพื่อนๆ แล้วอีกความหมายหนึ่งขึ้นมาเด่นเช่นกัน คือคนที่เข้ามาเป็นชาวต่างชาติได้ เพราะว่า Hermit เด่นมากๆชาวต่างชาติ หรือว่าต้องบอกมีหรือนะเพื่อนๆ หรือว่าคนที่อายุต่างจากคุณเยอะมากๆเลยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เคยผิดหวังอกหักผ่านการแต่งงานมาก่อน เราไม่ประสบความสำเร็จกับความรักก็ได้ แล้วครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนาน ใช้เวลาเยียวยาจิตใจอยู่ หรือว่ามีความสุขกับชีวิตสันโดษแบบนี้นะคะ ไม่มีคู่ก็ได้ แต่เขาเข้ามาคนนี้นะ รู้สึกว่าทำให้คุณน่ะสุขกายสบายใจนะ เพราะไพ่การทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะมันไม่มีฤาษีเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ฤาษีนะ เป็นคนสมถะ เป็นคนไม่ชอบทะเลาะนะคะ เนี่ยแล้วไพ่อะเพื่อนๆ ดาบสักดาบหนึ่งมันก็ไม่มีขึ้นมานะคะ ไพ่หนึ่งดาบไม่เกี่ยวนะคะ เป็น victory ชัยชนะเหนืออุปสรรคเนี่ย เข้ามาทำให้คุณนะสุขกายสบายใจ แล้วก็อุปถัมภ์เนี่ยไพ่อุปถัมภ์นะคะ ได้คู่อุปถัมภ์ชูโชคชะตาฟ้ากำหนด แล้วยิ่งมี The Sun ขึ้นมาอีก แล้วก็ The World ขึ้นมาอีก โอ้โหสิบถ้วย ให้ชาวพิจิกทีไรนะ จะพยายามถามเรื่องการงานกับการเงินให้กับชาวพิจิกอะแต่ส่วนใหญ่เปิดมาเนี่ย มันจะได้ไพ่ถ้วยไพ่ความรักเสมอๆนะ อลิสก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะ จะเป็นไปได้ว่าชาวพิจิกเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นความให้ความรักนำทางนะในการดำเนินชีวิตมากกว่าเรื่องอื่นๆ ถามว่าการงานการเงินสำคัญไหม ก็สำคัญแต่ความรักเนี่ยชาวพิจิกอาจจะให้ความสำคัญมากกว่านะ โอเค อลิสขอสามใบสุดท้ายให้กับชาวพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเหรียญขึ้นมาแล้วนะคะสี่เหรียญขึ้นมาแล้วเป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายก็ยังเป็นความรักอยู่ดีนะคะ อัศวินถือถ้วยมีคนมามอบความรัก Purpose เป็นไพ่การขอแต่งงานก็ได้นะ โอเค มากันที่ไพ่สี่เหรียญก่อนสี่เหรียญเนี่ยคือการมุ่งมั่นสร้างฐานะการเก็บเงินเก็บทองนะชาวพิจิกในช่วงนี้นะ ตอนที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยเข้ามาเล็งลัคนาราศีแล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย Wheel of Fortune ขึ้นมาคือทรัพย์สินนะเพื่อนๆไพ่ใบนี้นะ แล้วยิ่งเป็นดาวพระพฤหัสนะ คุณมีเกณฑ์ได้เงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะอลิสขอเน้นว่ายิ่งใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่างานฟรีแลนซ์หรือว่างานค้าขายเนี่ย คือผู้ชายคนนี้ทับเหรียญอะเอาเท้าเหยียบเหรียญมือถือเหรียญเอาไว้เลยนะคะ ไม่ให้เหรียญมันกระเด็นเนี่ย คือการมีเงินเก็บเงินออมที่มากขึ้น เกี่ยวกับด้านการงานขึ้นมา การงานน่ะ ชาวพิจิกไม่ค่อยน่าห่วงนะ เปิดขึ้นมาไม่มีอะไรที่จะต้องแบบเป็นไม้เท้าไขว้กัน ห้าไม้เท้านะคะ หรือว่าเจ็ดไม้เท้าอะไรแบบนี้นะ หรือว่าเก้าไม้เท้าเนี่ยไม่ค่อยมี ถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่เดินทางบ่อยเกี่ยวกับสายงานของตัวเอง หรือว่ามีความยุ่งเกี่ยวกับสายงาน แต่ว่ายังมี passion มีแรงบันดาลใจในการทำงานนั้นอยู่นะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเกี่ยวกับความรัก ไพ่ใบนี้นะ อัศวินถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยคือไพ่ของการ purpose นะ เป็นไพ่ของการขอแต่งงานนะคะ ไพ่ใบนี้เด่นมากๆ คนเข้ามาแต่งตัวดี เป็นคนสูงโปร่งนะคะ ผิวขาว โอเค อลิสขอเปิดอีกหนึ่งสำรับให้กับชาวพิจิกนะคะ เป็นไพ่สำรับนี้อยากรู้ว่าพลังงาน The Sun นะคะ ใบนี้หมายถึงอะไร แสงสว่าง การงาน การเงิน หรือว่าเป็นความรักนะ เรามาดูกันเลยนะคะ โอเค ชาวพิจิกกำลังรอคอยเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า โอเค ไพ่ใบแรกค่ะ ออกมา เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ The Fool โอเค ไพ่ใบแรกขึ้นมานะ คิงถือเหรียญขึ้นมา ก็คือได้พบคู่บุญคู่อุปถัมภ์ อลิสบอกว่าไพ่เนี่ยที่ได้พบคู่บุญเนี่ยมีอยู่สามใบ ชาวพิจิกได้สองใบขึ้นมานะคะ จากสองสำรับเป็นหกเหรียญนะ กับ คิงถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย นะคะ มีโอกาสสำหรับบางคนนะ เพราะว่า Wheel of Fortune มันขึ้นมา แล้ว King of Pentacles ก็ขึ้นมาอีก คือเป็นคู่ชะตาฟ้ากำหนดคู่บุญคู่อุปถัมภ์นะคะ ไพ่ใบที่สองขึ้นมา เด็กถือถ้วยก็ยังเป็นเกี่ยวกับความรักอยู่ดีนะ คนคนนี้เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตได้ด้วยตัวของตัวเองเนี่ย ทำอะไรคนเดียวก็ได้ ไปไหนคนเดียวก็ได้ ช้อปปิ้งดูหนังกินข้าวได้หมดเลย เป็นคนชอบธรรมชาติก็ได้เพื่อนๆเนี่ย แบบเนี้ย The Hermit ขึ้นมามีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเอง จะบอกไพ่ใบนี้เด็กถือถ้วยคือคุณได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา The Fool The Fool เนี่ยหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชีวิตที่คุณไม่เคยทำมาก่อนแล้วทำให้คุณมีความสุขก็ได้ ไพ่ The Sun อลิสขอดูพลังงานของ The Sun แล้ว The Fool ขึ้นมาเนี่ย คือการที่คุณได้ทำสิ่งใหม่ๆ หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิต เส้นทางใหม่ให้กับชีวิตก็ได้นะคะ การที่คุณไม่เคยไปที่นั้นมาก่อน ไม่เคยทำกิจกรรมนั้น ไม่เคยเข้าสังคมแบบนั้น แล้วทำให้คุณนะตื่นเต้นมีความสุขมากขึ้นกับชีวิตนะ ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของการเดินทางได้นะคะเพื่อนๆ แบบไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ย ไปในที่สังคมใหม่ ซึ่งคุณไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน แล้วที่นั่นแหละคือนำแสงสว่างมาให้คุณการเจริญรุ่งเรืองในชีวิต แล้วมันยิ่งมีไพ่เนี่ย โอ้โห The Temperance ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการเปลี่ยนที่การเปลี่ยนทาง การเปลี่ยนสังคม การเปลี่ยนครอบครัวได้หมดเลย แล้วไพ่ The Fool เนี่ย ไพ่หมายเลขศูนย์ การออกสตาร์ท จุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชีวิตค่ะ วันนี้จบแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยนะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอบคุณค่ะ